นี่เรากลับมาอยู่ในแบบนี้กันอีกแล้ว ครั้งนี้เราจำสูตรได้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรก จุด เปลี่ยนภาษา เอฟ เอฟ แล้วก็เราจะเป็นอมตะ แล้วก็จุด เขียนคำว่า fly yes บินได้แล้ว ตอนนี้เหมือนโหลดแฮกมาเล่นเลย ขอเวลาหาของแป๊บ ของที่ต้องการ ขอเวลาหาแป๊บหนึ่ง โอเค ได้อาวุธแล้ว ทุกคน เราจะลองเปิดเสียงแล้ว เบาๆเลยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ใครมิ้งเปิดเพลงวะ อืม ไม่เข้าเลยทุกคนไม่รู้ว่า อาจจะรำคาญเพลงนิดนึง แต่อีกไม่นานจะปิดเสียงละ เรามารีวิวแบบให้เข้าใจง่ายๆกันเลยดีกว่า คาถาสองอันนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน หนึ่ง สีฟ้าจะดูอ่อนกว่า และเท่ไม่เท่ากับสีแดง รอครูดาวแป๊บ อย่างแรกอันสีฟ้า อันสีฟ้าจะดูเท่หน่อย แล้วก็ระเบิดออกมา ก็ดูเฉยๆนะ แต่ถ้าเทียบไปกับสีแดง ถอยก่อน มันจะระเบิดและเท่กว่า เป็นระเบิดนิวเคลียร์ เฮ้ย อยากฆ่าคนแต่ฆ่าใครไม่ได้สักคนเลย มีมีอะไรให้ใช้อีกไหม ขอเวลาส่วนตัวแป๊บหนึ่ง แล้วได้เจออาวุธใหม่แล้วเป็นอาวุธที่เขียนว่า วี ไอ พี แต่มันไม่ได้แต่มันแจกฟรี แถมเวลาบินมีเอฟเฟกต์เท่ด้วย แถมความสามารถไม่ก็ง่ายใช่ได้ ดูสิ เราจะลองใช้กระทาเป็นครั้งแรก เอายิงคนแต่ต้องหาคนที่ไม่เป็นอมตะ เจอแล้วหนึ่งคน ฆ่าเดี๋ยวนี้ โดนหนึ่ง โดนหนึ่งที โดนหนึ่งที อีกทีหนึ่ง ตายแน่ๆอืมอลังการ อลังการมากๆ ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ โหสุดจัด ดวงโคตรดี อันนี้ฉัน question อันนี้ฉัน ยาตุ้มไม่เป็นไรเลย เราได้อาวุธใหม่มาแล้วก็คือค้อน และเราจะ ยิงคนดูซิว่ามีคนหรือเปล่า ถอยก่อนเลย ค่อนข้างเท่แล้วก็ค่อนข้างอุบาทในเวลาเดียวกัน โอเคได้เวลาระเบิดนิวเคลียร์ จบคลิป